สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เพื่อนๆหลายท่านหยุดกันหรือยังนะคะ โกยังไม่หยุดแต่ว่านี้เรามาเจอกันหน่อย เพราะว่าพอดีได้ของใหม่มา แล้วก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นอยากเล่าให้เพื่อนๆฟัง ปกติเวลาโกไลฟ์ของใหม่เนี่ยก็เราก็จะเป็นแบบขวดใหญ่ที่เราเพิ่งซื้อมาไลฟ์เพออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอดีว่าได้รับแจกนะคะเป็นของ sample นะคะจากแบรนด์ StrangersParfumerie นะคะก็คือคุณป๋อมเนี่ยที่เป็นเจ้าของเนี่ยนะคะก็ เอาของตัวอย่างมาให้เยอะเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไลฟ์เพอแล้วก็เดี๋ยวจะมีการถามคำถามในนี้นะคะ พร้อมกับแจกน้ำหอมที่ได้รับมาจำนวนมากด้วยนะคะ ให้ไปพร้อมๆกัน แล้วก็คอยฟังให้ดีแล้วกันว่าโกจะถามว่าอะไรในตอนท้ายคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อนว่ามันแบบเยอะมาก เยอะมากแบบ ได้มาเยอะมากเลยอะค่ะ คุณป๋อมก็แบบใจป้ำมากตอนนี้เข้าใจว่าเจ้าตัวจะอยู่ที่อังกฤษ แล้วก็มีอยู่ประมาณแบบ เกือบ30 sample มั้งแต่ว่ามันจะเป็นซีรีส์ของมันนะคะ ก็อาจจะแจกได้ให้เต็มที่ประมาณ 5 ท่านนะคะ ทุกท่านก็จะได้ไปประมาณ 5 หรือ 4 กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มาลองดูกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าคุณป๋อมเนี่ยนะคะ แกเปิดแบรนด์อยู่ 3 แบรนด์ด้วยกันแล้วก็คือแบรนด์ปรินนะคะ แบรนด์ปริศนานะคะ แล้วก็ <coughs> แบรนด์คนแปลกหน้าหรือแบรนด์ StrangersParfumerie นี่แหละ นะคะ ก็มีหลายกลิ่นเลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราก็จะมีScotch Peach นะคะ Aroon Sawat นะคะ หรือว่า Salted Green Mango หรือที่โกชอบเรียกว่ากลิ่นมะม่วงเบา นะคะ แล้วก็ เป็นกลิ่น Sangria de Luce นะคะ แล้วก็กลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสนะชื่อ SM Cafe SM Cafe เนี่ยเนื้อเรื่องน่าสนใจมากเพราะมันแบบ BDSM มันคือ Sadist and Masochist แล้วอยู่ที่นั่งทานกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีกลิ่นโอลิเวอร์กลิ่นน้องโอลิเวอร์เนี่ยเป็นกลิ่นขายดีกลิ่นดังนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะคะ อยู่ในไลน์ LGBTIQ แต่ว่าและอีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นภาษาฝรั่งเศสอ่านไม่ออก มันอ่านว่าเล มัววาริสกาซองมั้ง นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยลองฟังดูแล้วกันนะคะ แล้วท้ายคลิปโกจะถามคำถามง่ายๆแหละ แต่ว่าเนื้อหามันจะอยู่ในคลิปนี้นะคะว่าคำถามคืออะไร แต่ว่าเบื้องต้นนะคะ ตอนแรกเนี่ย เรา มาลองดมกลิ่นนี้กันดีกว่านะคะ ชื่อกลิ่น Aroon Sawat นะคะ จะบอกว่าแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่คุณป๋อมเนี่ยเขาจะดึงด้านแบบด้านขี้เล่นด้านสนุกสนานของแบรนด์นี้ มา ออกของตัวสุคนกรนะมาอยู่ในแบรนด์นี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาลองดูแล้วเนี่ย sample ก็สวยอะไม่อยากจะแกะเลยแต่ก็ลองแกะดู ชื่อกลิ่น Aroon Sawat นะคะ ลองดู ก็จะเป็น sample vial เล็กๆแบบนี้ นะคะกลิ่นเล็กๆแบบนี้นี่เอง Aroon Sawat เนี่ยก็ เห็นว่าพยายามจะสื่อถึงความรุ่งเรืองความสุภาพอ่อนหวานนะคะแล้วก็บรรยากาศยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะของประเทศไทยก็เลยได้ชื่อว่ากลิ่นว่า Aroon Sawat นะคะเรามาลองดมดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยนะคะกลิ่นเนี่ยจะเรียกได้ว่า คือทั้งสองกลิ่นเนี่ยนะคะจะอยู่ในไลน์ที่เขาเรียกว่า 24/7 หรือก็คือเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ได้ทุกช่วงเวลาทุกโอกาสของปีนะคะ กลิ่น Aroon Sawat เนี่ยนะคะกว่าจะได้กลิ่นเป็นแบบ <coughs> เหมือนกับตอนแรกเนี่ยจะได้กลิ่นมันเป็นกลิ่นธูปที่แบบสดใสแล้วก็แต่ว่ามันเป็นกลิ่นธูปที่ไม่อบอวลมากนะคะ มันเป็นกลิ่นที่ผสมกันระหว่างธูปหอมนะคะหอมอ่อนๆแล้วก็มีกลิ่นดอกไม้พร้อมกับ citrus นะคะปนๆมาก็มีความสดชื่นแล้วรู้สึกว่า กลิ่นนี้เนี่ยจะ remind ให้โกดนึกถึงกลิ่น เจ้าพระยา Sunrise ของแบรนด์ปรินที่ทำเป็น Exclusive Model ให้กับไอคอนสยามมีความใกล้เคียงกันในแง่มุมของความ shimmering ของความ glowing ของกลิ่นนะคะ คือพอพูดว่ากลิ่นธูปเนี่ยหลายคนก็อาจจะแบบเอ๊ะมันจะแบบ smoky เกินไปหรือเปล่าแต่ว่าไม่ smoky ขนาดนั้นนะคะกลิ่นมันก็จะ มีความอบอวลแล้วก็เหมือนจะมีกลิ่นดอกไม้ไทยหน่อยๆนะลองอ่านจากโน้ตดูเนี่ยก็จะมีกลิ่นมะม่วงนะคะกลิ่นพลัมนะคะดอกส้มส้มโอเบอร์กามอตนะคะลิลลี่ tuberose gardenia incense myrrh rose amber sandalwood mandarin oil แล้วก็กลิ่น ของ orris อ่ะ ก็หอมใช้ได้เลยนะคะ จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็อบอวลแล้วก็แต่ว่าไม่ได้แบบเผ็ดร้อนหรือ oriental มากจนเกินไปนะคะมีความ oriental นิดๆนะคะแต่ว่า ก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหรูนะเราว่ามันก็หรูแล้วก็นุ่มนวลดี <coughs> มันมีความที่ citrus นะคะมันจะเขย่งอยู่กับกลิ่นของ floral ที่มันจะเป็น floral ดอกไม้ที่แบบ ไทยๆหน่อยนะคะมันทำให้เรานึกถึงดอกไม้ไทยๆแหละแล้วก็ กลมกลืนกันกับกลิ่นของควันมันเหมือนกับคล้ายๆเราเดินปากคลองตลาดที่มันจะมีกลิ่นดอกไม้อบอวลแล้วก็จะมีกลิ่นควันมาจากไหนสักที่นึงกลิ่นธูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นของผลไม้สดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะผลไม้แบบซ่าๆหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราก็เห่อกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับกลิ่น Aroon Sawat ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะกลิ่นนี้ใช้ไม่ยากนะคะ อ่ะต่อไปนะคะกลิ่นนี้ที่เป็นกลิ่นที่เราตั้งตารอมาทั้งวันนะคะวันนี้ชื่อกลิ่น Salted Green Mango นะคะหรือว่ากลิ่น Salted Green Mango ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณป๋อมเล่าให้ฟังว่าตัวกลิ่นนี้นะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจากกลิ่นของมะม่วงเบา นะคะก็คือมะม่วงเบาที่เป็นของมะม่วงลูกเล็กๆเป็นของหวานที่คนทางใต้เขาชอบทานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ลองมาดูว่าเป็นกลิ่นอย่างไง เป็นกลิ่นแบบนี้นะคะกลิ่น Salted Green Mango เนี่ยนะคะมันก็จะมีกลิ่นของ เกลือนะคะเพราะว่ามันก็ง่ายๆเลยว่า salted ก็คือความเค็มก็มาจากเกลือนะแล้วก็มีกลิ่นของพริกนะคะมีกลิ่นของ ที่โทน marine note นิดนึงมันเป็น chypre ที่แบบ marine อะ chypre ที่ marine ที่มันจะมี seaweed ด้วยนะคะมีกลิ่นเกลือมีกลิ่น gooseberry pomelo pineapple elemi bergamot petitgrain นะคะ green mango เราลองมาลองดู คือวันนี้ตั้งใจมากว่าจะลองกลิ่นนี้แล้วก็รู้สึกว่าทั้งสองกลิ่นนี้นะคะทั้ง Aroon Sawat แล้วก็กลิ่น Salted Green Mango หรือกลิ่นมะม่วงเบาเนี่ยเป็น2กลิ่นที่ สุคนธกรมีความ ดีใจที่จะ present ให้เราแล้วก็บอกว่าให้เราแบบรีบๆลองนะเพราะมันหอมจริงคือเป็นกลิ่นที่เอาไปอวดใครแล้วก็ มีแต่คนชอบแล้วก็รู้สึกว่าลายนี้นะคะจะถูกเอาไปขายที่ห้างบลูมเป็นร้านขายน้ำหอมชื่อดังของอังกฤษแล้วด้วยนะคะแล้วก็ผลตอบรับดีพอสมควร พอๆกับน้องโอลิเวอร์นะคะที่แบบน้องโอลิเวอร์นี่ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบขายดีจนใกล้หมดแล้วนะคะโอลิเวอร์นี่ก็หอมจริงๆเป็นกลิ่นโทนแบบคล้ายๆกับมันจะเป็นเหมือนกลิ่นโทนแบบโทนค็อกเทลหน่อยๆอะไรเงี้ยนะคะอ่ะเรามาลอง Salted Green Mango กันนะคะว่าเป็นอย่างไร แหมแวบแรกนะ ขมเขียวแล้วก็กลิ่นแบบ เผ็ดฉุนน่ะเผ็ดร้อนของพริกเนี่ยมาก่อนเลย มันเหมือนกับเราแบบ กินพริกเกลือที่มันเป็นพริกเกลือสดๆนะคะตำแล้วแบบกลิ่นซ่าเขียวของพริกเนี่ยมันจะขึ้นมาพริกสดด้วยนะพริกขี้หนูสดๆอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นทำกลิ่นได้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากถ้าใครชอบกินแบบมะม่วงพริกเกลือแล้วเป็นแบบพริกเกลือแบบที่ไม่ใส่น้ำตาลน่ะที่แบบตำเกลือกับพริกสดกินเลยแล้วก็ใส่ผงชูรสหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เข้าใจแล้วว่าทำไมคุณป๋อมขยันขยอให้ดมเพราะมันเหมือนมากจริงๆ ความซ่าของพริกนะคะ แล้วก็มีความเขียวด้วย แล้วก็ติดขมนิดๆ ติดขมนี้น่าจะขมเขียวๆนี้น่ามาจาก petitgrain นะคะ หรือกลิ่นแบบกลิ่นก้านใบของส้มอะไรอย่างเงี้ยนะ โหในเชิงของการเล่าเรื่องและการสร้างกลิ่นให้คล้ายกลิ่นธรรมชาติของอาหารอะไรสักอย่างเนี่ยมันทำยากนะ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครชอบกินมะม่วงพริกเกลือเนี่ยเหมือนมากเหมือนมากจริงๆ แล้วมันไม่ใช่เหมือนแล้วแบบแปลกๆแล้วมันเหมือนแล้วมันมีความหอมอยู่ด้วยนะคะ กลิ่นดีมากเลย กลิ่นดีมากเลยแล้วกลิ่นแบบสื่อถึงความเป็น tropical ความเป็นเอเชียได้อย่างชัดเจนในขณะเดียวกันก็แหวกแนวไปจาก tropical ที่เราเข้าใจว่ามันจะมีสับปะรดเสาวรสดอกชบาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้แทนด้วย fruity แทนนะคะ fruity แบบ fruity แหวกแหวกอะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะนึกถึงไอติมไอเบอรี่เนาะจะเป็นเจ้าแรกๆที่ชอบทำไอติมรสแปลกๆเช่นมะม่วงพริกเกลือมะม่วงน้ำปลาหวานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมีความสร้างสรรค์เชิงแบบเชิงการลองของใหม่แบบนั้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำได้ดีนะ อ่ะ ตอนนี้กลิ่นฉุนกลิ่นเผ็ดฉุนแบบเผ็ดร้อนของ เกลือ ของเหมือนพริกขี้หนูอย่างเงี้ยมันเริ่มหายไปนะคะ แล้วก็แต่กลิ่นที่ยังคงอยู่ก็คือกลับกลายเป็นกลิ่นเหมือนกับกลิ่นมะม่วงนะคะแล้วก็มีกลิ่นขมๆของ เหมือนเกลือทะเลอ่ะอยู่ในนี้ เป็นกลิ่นที่ดีเชียวนะคะมาก็ตามสไตล์ประเพณีเนาะไอ้ไลฟ์ของแบบ ไลฟ์เหอะเนี่ยเราจะไม่เอายาวมากนักนะคะเราก็เข้ามาสู่ช่วงคำถามเลยกันละกันนะคะว่า2กลิ่นนี้นะคะกลิ่น Salted Green Mango นะคะกับกลิ่น Aroon Sawat เนี่ยอยู่ในลายไหน ของแบรนด์StrangersParfumerie นะคะอยู่ในลายไหนโกบอกไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าอยู่ในลายไหนก็หากใครจำได้นะคะก็ส่งมาเดี๋ยวโกจะมีของรางวัลเป็นน้ำหอม1เซตให้นะคะ1เซต5กลิ่นเอาให้ไปลองนะขออนุญาตแจกทางเพจนี้เนี่ย1ชุดรางวัลกันละกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแจกห้อง Fragrance and Sinful Friend อีก1ชุดแล้วก็ไปแจกห้องแลกเปลี่ยนเวียนกันหอมอีก1ชุดแล้วก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีว่าที่เหลือเนี่ยจะไปแจกที่ไหนดีนะคะก็ อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะโอกาสหน้ามาชมไลฟ์กันใหม่ ทั้ง2กลิ่นนี้นะคะ บอกได้เลยว่าใช้ง่ายนะคะแล้วก็เหมาะกับการใช้ในเอเชียบ้านเรานะคะเป็นกลิ่นสบายๆใช้ได้ง่ายๆทุกๆวันทุกๆโอกาสสมชื่อ 24/7 จริงๆนะคะยังไงวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ